รู้หรือยังว่า TikTok มี Food Delivery แล้วนะ แต่ไม่ใช่ในไทยค่ะ ตอนนี้เนี่ยเขาได้มีการเปิดเผยกับสำนักข่าวแล้วนะคะว่า ByteDance หรือผู้ให้บริการแอปพลิเคชัน TikTok เนี่ยกำลังซุ่มทดลอง Food Delivery ในประเทศจีนนะคะ ในเมืองเมืองหนึ่ง ซึ่งบริการนี้นะคะจะเป็นบริการที่ออกมาเพื่อตีตลาดนะคะ แข่งกับผู้เข้าแข่งขันที่ทำบริการเกี่ยวกับ Food Delivery ทั้งหมดอยู่ และที่สำคัญคือถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจที่เป็นร้านอาหารเนี่ย คุณสามารถ live stream ไปและมีการเสนอส่วนลดหรือคูปองต่างๆ ให้กับลูกค้าร้านอาหารของคุณได้ นอกเหนือจากนั้นแล้วนะคะ ยังสามารถทำการสั่งอาหาร และมีการไปส่งในช่วงเวลาที่กำหนดได้ด้วย ที่สำคัญคือตอนนี้ ByteDance เนี่ยได้มีการวางแผนที่จะขยายพื้นที่ในการทดลองไปยัง 3 มหานครใหญ่ ๆ ในประเทศจีนแล้วด้วยนะคะ ลองนึกภาพตามซิว่าถ้ามาอยู่ในประเทศไทยเนี่ย ธุรกิจร้านอาหารแบบคุณจะเตรียมตัวรับมือกับฟีเจอร์นี้อย่างไร มาคอมเมนต์เล่ากันหน่อยซิว่าตอนนี้คุณใช้ food delivery เจ้าไหนกันอยู่นะคะ แล้วถ้า TikTok มาเนี่ยคุณจะทำยังไงดี